สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone Four นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปกิจกรรมภายในแก๊ง Luxurian หรือแก๊งแมวดำที่พอลล่าเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่นะคะ ซึ่งแก๊งของเรานะจะจัดกิจกรรมเดือนหนึ่งสองกิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมประจำทุกเดือนนะคะ กิจกรรมที่หลักๆเลยก็จะเป็น พี วี พี นะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นกิจกรรมประมาณเกมวัดดวงนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมทายใจพอลล่านะคะ ว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะ ให้เลือกหนึ่งคำตอบนะว่าไก่หรือไข่นะคะ แล้วก็เตรียมคำตอบเอาไว้ แล้วพอลล่านะจะพิมพ์นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พอบอลลูนคำพูดเลขสามบนหัวมันหายไปก็ให้กดคำตอบส่งมานะคะ ถ้าเกิดใครทายนะ ทายได้ตรงกับที่พอลล่าตอบก็จะได้เข้ารอบถัดไปนะคะ กิจกรรมนี้แจกไอเทมโค้ดสอง สองรางวัลนะ มีคนชนะนะคะ สองรางวัลนะคะ ก็ไอเทมโค้ดนี้นะเป็น เอ่อ ไอเทมที่ได้รับการสนับสนุนจากทางทีมงานนะคะ เพราะว่าแก๊งของพอลล่าอยู่ในโครงการ support แก๊งนะ ก็จะได้มี เอ่อ ไอเทมโค้ดจากทางทีมงานเป็นประจำทุกเดือนนะคะ ซึ่งไอเทมโค้ดที่เราได้จากทีมงานเราก็เอามาจัดกิจกรรมในแก๊งแล้วก็แจกให้น้องๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะ อยากร่วมกิจกรรมสนุกๆกับชาวแก๊งแมวดำนะคะ แล้วก็หรืออยากได้ร่วมลุ้นไอเทมโค้ดตึงๆก็สามารถมาติดต่อได้ที่ Village หกนะคะ ยังรับสมัครคนเข้าแก๊งเรื่อยๆนะ ก็แก๊งของพอลล่านะคะ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะคะ ขอแค่เลเวล ยี่สิบห้า ขึ้นไป เอ่อ ไม่จำเป็นต้องมีของหนักของตึงของโหดอะไรนะคะ ขอแค่ออนเกมเป็นประจำทุกวันนะ แล้วก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมภายในแก๊งได้นะคะ สามารถแบบพูดคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย มีแบบการติดต่อปฏิสัมพันธ์กับคนในแก๊งบ้างเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจสามารถมาติดต่อที่ Village หกนะคะ หรือเห็นมาเดินที่ วี หก เห็นสัญลักษณ์แมวดำใส่มงกุฎแล้วก็ถ้าไม่เจอพอลล่าก็สามารถเข้าไปทักหาน้องๆได้นะคะ บอกว่าขอเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเขาจะตามตัวพอลล่าให้ได้นะคะ หรือสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ว่าอยากขอเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะได้นัดวันเวลามาเจอกันในเกมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ สำหรับภาพบรรยากาศกิจกรรมภายในแก๊งนะคะ สำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบหรือมีข้อเสนอแนะยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ข้างด้านใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.